บราซิลเนี่ยที่น้องมิ้นน้องลำไยที่ไปเต้นแล้วก็ เกิดความประทับใจที่ พี่น้องชาวบราซิลต่างประเทศเนี่ยนะครับคือเราจะไปเดือน ปีหกแปดนี้ไม่ได้เลยหกแปดเราติดไปที่ออสเตรเลียหกเจ็ดกันยานี้เราไปที่ ยุโรปห้าประเทศนะครับผมสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์อังกฤษวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สิบกันยาหก หกเจ็ดเนี่ย ก็เลยได้คิวตอนที่จะไปบราซิลเนี่ยปีหกเก้านะครับเป็นงานเอ่อ เป็นงาน เทศกาลคาร์นิวัลของบราซิล คิวงานตั้งแต่วันนี้ สามสิบเมษาปีหกเจ็ดไปจนถึงวันแรงงาน ปีหกแปดนะครับ กลางวันกลางวันยังพอเหลือแต่ว่ากลางคืนเต็มหมดแล้วแล้วก็วันลอยวันแม่วันสงกรานต์เต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้เราเห็นตลาดของเพลงลูกทุ่งเงียบไปนานผมก็เลยได้ปรึกษาครูบาอาจารย์สายลูกทุ่งภาคกลางหลายๆท่านอย่างวันนี้ก็คุยกับตาไม้นิยมแสงก็เรียนเชิญมาเป็นที่ปรึกษาที่ที่ค่ายแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างงานเพลงลูกทุ่งภาคกลางให้ได้ประสบผลสำเร็จสัก ศิลปินสักเบอร์สองเบอร์ในปีนี้ครับเห็นว่าน้องเห็นว่าน้องน้องพีเนี่ย มีความสูงมีความหล่อนะครับให้การแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงได้ด้วยในกลุ่มที่มาออดิชั่นผ่านสี่คนนี้เราถือว่าน้องพีมีความโดดเด่นแล้วก็น้องเจอาร์น้องภูเนศแล้วก็น้อง น้องบอสด้วยแต่ว่า อีกสามคนนั้นจะอาจจะเก่งในเรื่อง dance ซะมากกว่าแล้วก็เลยฉีกให้น้อง น้องพีพีมาต่อยอดในการเป็น ศิลปินเดี่ยวได้อีกรอบหนึ่งจากที่น้องมิ้นโดดเด่นอยู่กับแดนเซอร์หญิงอยู่สามสี่คนแต่ว่าพอได้ฝ่ายชายมาสองคนตอนแรกเราจะมีแค่สองคน พอเราเห็นว่าวันที่เราไปเปิดตัวสี่คนแล้วรู้สึกว่าการตอบรับจาก จากผู้ซื้องานจากผับจากสื่อต่างๆที่ให้ไปออกรายการก็อยากจะให้มีสี่คนแล้วเต็มเฟรมมากขึ้นก็ยินดีที่จะ ต่อยอดให้มีแดนเซอร์เป็นทางเลือกใหม่ทั้งผู้ชายสี่คนแล้วก็ผู้หญิงสี่คนเต็มเฟรมครับทางบราซิลเนี่ยที่น้องมิ้นน้องลำไยที่ไปเต้นแล้วก็ เกิดความประทับใจที่ พี่น้องชาวบราซิลต่างประเทศเนี่ยนะครับคือเราจะไปเดือน ปีหกแปดนี้ไม่ได้เลยหกแปดเราติดไปที่ออสเตรเลียหกเจ็ดกันยานี้เราไปที่ ยุโรปห้าประเทศนะครับผมสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์อังกฤษวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สิบกันยาหก หกเจ็ดเนี่ย ก็เลยได้คิวตอนที่จะไปบราซิลเนี่ยปีหกเก้านะครับเป็นงานเอ่อ เป็นงาน เทศกาลคาร์นิวัลของบราซิลในนามของรัฐบาลเป็นคนจัดก็คนที่ประสานงานมาสองสายตอนนี้ก็ไปไปในนามของประเทศจัดครับไม่ไม่ใช่ไปงานอีเวนต์ไม่ใช่ไปเล่นให้กับคนไทยที่ไปทำงานที่บราซิลดูเพราะว่าคนไทยที่บราซิลมีแค่ไม่ถึงสองร้อยคนก็จะไปเล่นให้ คนต่างชาติที่เป็น Brazilian แล้วก็โปรตุเกสได้ชมกัน แล้วก็เขาบอกว่า ไม่เอาส่วนที่เป็น comedy คือไม่ต้องเล่นมุกไม่ต้องไม่ต้องพูดภาษาแบบของของเรา เพราะว่าเราก็พูดของเขาไม่เป็น เขาก็ฟังเราไม่ออก ส่วนมากก็จะเป็นโชว์ step ในการ dance เป็น Brazilian แล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำเพลงให้เป็น Brazilian อ่าแล้วก็เป็นเพลงโปรตุเกสกำลังจะ cover เพลงโปรตุเกสให้เขาฟังออกบ้างลำไยปีนี้ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก เราเชื่อว่าในการต่อยอดของลำไยยังจะไปได้ต่ออีกสัก ห้า ปีถึง แปด ปี เราเชื่อว่าด้วยกำลังด้วยความรับผิดชอบด้วยความอยากมีอยากเป็นอยากได้ และก็ความรับผิดชอบความมีวินัยที่เรารักษากันได้มาวันนี้ เราก็อยากจะเป็น อินดี้ dance เบอร์หนึ่งเราเชื่อว่าเราเป็นอินดี้สาย dance เบอร์หนึ่งของเมืองไทย แล้วก็เราเพิ่มมูลค่าให้มี แดนแดนเซอร์ฝ่ายชายมาเติมเต็ม เป็นสีสันไม่ให้ดูจืดว่าเป็นหมอลำเป็นอินดี้อย่างเดียว แล้วเราก็ค้นเจอแล้วว่า หลังจากนี้จากแปดปีที่เราเคยทำมาในสิ่งที่เราเคยเป็น เราน่าจะมีพันธมิตร หรือมีตลาดในการต่อยอดได้มากขึ้นครับ